ทำให้สเกลพลังของ Chainsaw Man นั้นมันดูไม่สมเหตุสมผล โดยตามเนื้อเรื่องนะครับผมก็คือว่าปีศาจทุกตัวนั้นจะถือกำเนิดขึ้นมาจากความกลัวเฉพาะ เช่น ปีศาจสงครามนั้นก็จะมาจากความกลัวต่อสงคราม หรือแม้กระทั่งปีศาจแห่งความมืดนะผมที่เกิดมาจากความกลัวต่อความมืดอันลึกซึ้งของมนุษย์ ซึ่งพลังของพวกมันนะผมก็สอดคล้องกับความกลัวต้นกำเนิด แต่ว่าทางปีศาจเลื่อยยนต์นะครับผม ซึ่งตามหลักแล้วมันก็จะเป็นปีศาจที่ถือกำเนิดขึ้นมาจากความกลัวเลื่อยยนต์ แต่แน่นอนครับผมว่าแม้เลื่อยยนต์นั้นมันจะน่ากลัว แต่มันนั้นก็เทียบไม่ได้เลยกับระดับความกลัวของปีศาจสงครามความมืดหรืออาวุธนิวเคลียร์ ดังนั้นนะผมการที่ปีศาจเลื่อยยนต์ในเรื่องนั้นได้มีการเฉลยว่ามีความสามารถในการลบตัวตนของปีศาจตนอื่นหายไปได้อย่างสมบูรณ์จึงเป็นสิ่งที่ดูไม่เข้าท่ากับรูปแบบพลังตามปกติ ซึ่งแฟนๆหลายคนนะผมจึงมองว่าพลังของเขานั้นก็คือข้อยกเว้น เป็นความพิเศษที่แหกกับตัวตนดั้งเดิม หรือว่าก็ว่าเป็นเพราะเหล่าปีศาจด้วยกันเองนั้นหวาดกลัวต่อ Chainsaw Man มากทำให้มันนั้นจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการถูกลบหายไป หรือว่าก็ว่าคนเขียนนั้นแค่ต้องการปีศาจสักตนที่สามารถทำลายคอนเซปต์ได้จริงๆเพื่อให้เดินเรื่องนั้นดำเนินต่อไป แต่ไม่ว่าอย่างไรเสียก็ตามนะผมพลังของปีศาจเลื่อยยนต์ใน Chainsaw Man นั้นมันก็ยังดูไม่สมเหตุสมผล ตามระบบที่เรานั้นเข้าใจกัน หรือบางทีแล้วเนื้อเรื่องนั้นอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้